โอ้โหแม่งมาสองหน้ากันได้ใช้แล้ว
คนที่ออกรถเพิ่งได้หนึ่งเดือนสองเดือนแล้วตัวนี้เพิ่งมาเนี่ยไอ้เหี้ยจะรู้สึกยังไง
วัยรุ่นน้ำมันหมดอะเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
ไปมึงยันเลย
วัยรุ่นน้ำมันหมด นะครับอยู่สู่ช่อง Non My Day ครับวันนี้เราจะไปศูนย์บิ๊กวิงนะครับไปดู ซี บี อาร์ ห้าร้อย Gen สี่ ครับไอที่โช้ค Upside down ครับนี่ก็ไปกับพี่เจเจ้าเก่าฮะ ตอนนี้หายแล้วขับรถได้โอเคยังวิ่งวิ่งได้ยังแต่เนี้ยเดินได้ปกติยัง
โอ้ยยังวิ่งไม่ได้เดินได้ปกติอยู่
ฮะ เดินได้ปกติ
เดินยังไม่ได้เท่าไหร่หรอกประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ
เฮ้ยอิงโหลดแฮนด์ลงเหรอ
เดินได้ก็ ขับขับรถได้แล้ว ครับเดี๋ยวไป กันนะ อันนี้ รถ โอ้นี่ก็เพิ่งล้างไว้เพิ่งล้างเสร็จเลย สองคัน เฮ้ย อย่า เสียวเสียวเสียว โอ้โหน้ำไหลโจกเลย
หายเล็กเป็นรถซิ่งเลยอ่ะ
ไล่ไล่ไล่ออก
อ้าวไปไป
เฮ้ยหม้อน้ำแตกอ่ะ
บ้าเหรอล้างรถไว้ พูดซะเสียเลย
ดูน้ำมันด้วย แปดสิบเก้า
เฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยนนท์เฮ้ยกูจะไปกับมึงกันนะ
ไม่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 
ไอ้เจมันจะหมดแล้ว
ไม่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  ไม่เอา
โอ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ
ยังยังไม่เคยขับเป็นสาวเมื่อกี้นะ
ครับปรับกระจก
เฮ้ยเรานำดิ
ฮะ
มึงมึงตามเลย
ไปดิไปดิไปดิ โอ้ยฝนก็จะตก เล่นอะไรกันเนี่ย
มึงอะไรเล่นอะไร
ฮะ วัยรุ่นน้ำมันหมดอะเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
ไปมึงยันเลย
ฮะเล่นอะไรกันเนี่ย
มึงยันเลยยันได้ไหมเนี่ย
ผู้บ่าวสองคนนี้ทำไมเล่นกันอย่างนี้เนี่ย
มึงเล่นอะไรมึงเล่นอะไรมึงไปทำไม
ฮะ ออกมายังไม่ถึงสองนาทีฮะ
ก็มันมาจอดน้ำมันหมดอยู่ตรงเนี้ยมึงแซดไปทำไม
ออกมายังไม่ถึงสองนาทีเลยน้ำมันหมดแล้วอะไรวะเนี่ย
ไปยันดิ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ โอ้ย <laughs> เลยดูลำบากจังวะ <laughs> วัยรุ่นน้ำมันหมด
โอ้ยเหี้ยยังหนักอ่ะโอ้โห
โอ้โห มันจะไม่ดักได้ไงไม่ใช่เว็บ มันจะเปลี่ยนเกียร์ทำไมแล้ว
มันสูงเกินไปแล้ว
ถ้ามีรถออกมานี่ ตัวแตกไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยว
เออโอ้ยเดี๋ยวอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยรถพ่วง ไอ้เหี้ยรถพ่วงเอ้ย
รถทัวร์เฮ้ย
โอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มึงยันใหม่เลย
จบเลย อีกนิดเดียวถึงความอยู่แล้ว เฮ้ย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 จอดก่อนก็ได้ เออ เล่นอะไรกันอ่ะ
มึงอะไรที่อะไรมึงไม่ดูกูเลยอ่ะ เจ๊เจ๊เจ๊ขอโทษลูก
ไปนู่น
โอ้ย
ฮะ
ไม่ถ่ายคลิปไปไหมน่ะ
อย่าไปหาทำที่ไหนเองนะขับรถไม่เติมน้ำมันเนี่ย
โอ้ตายตายครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ฮะ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ฮะ
ปกติ สามจุดศูนย์ มันมันยังขี่ได้โคตรไกลเลยนะ
แย่แย่ ขับรถมาจากเติมน้ำมัน <laughs> อากาศ
อย่าไปหาทำนะเฮียยันยันเอาบิ๊กไบค์มายันบิ๊กไบค์อย่าไปหาทำนะ
สายจอดละ จอดจนน้ำมันแห้ง
ขาขาขวาไปไงรู้สึกอยู่ไหม
โอ้ยเฮียปวดเลยอ่ะ
หนักไหมพี่เต้ย
เออ
โหหนักมาก
โคตรหนักผมว่าแล้ว
หาย
เมื่อกี้ถือไว้ยันเองอ่ะ
แล้วแม่งเมื่อกี้ขึ้นเนินมาด้วยอ่ะ
ขนาดไอ้มอไซค์ธรรมดายังโคตรหนักอ่ะ
<laughs>
ไม่ถ่ายคลิปไว้ป่ะนะ
ใช่
ไอ้เฮียอายเขาหมดเลย
อายเขาดิอายดิอายเขาไม่ได้ฮะ
ไอ้สัตว์
ไม่อายครับ
เขาไม่เห็นหน้าไอ้เหี้ย
เพราะว่ามีคน
ฮะ
เพราะเราจอดข้างทางเราไม่อายครับ
ออกมายังไม่ถึงสามโลเลยมั้งสองโลเองอะ
จะบอกว่าน้ำมันจะหมด
หมดแล้ว
ก็เรียกว่าจะเติมปั๊มหลอดแล้ว
ก็บอกไว้อยู่ไอ้นนท์อ่ะน้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมดไอ้เหี้ยขี่ไปเฉย
ยังอีกแป๊บนึง
เอาก็ถนนใหญ่รีบข้ามไง ไปไป
ไปไป
ไปดิ ไปรุ่นน้ำมันหมด
โอ้ มันสีแค่นี้เหรอวะ
เฮ้ยสีนี้แม่งสวยว่ะ
สีแลมโบ
เต้ยแม่งแบบไฟเตอร์ห้าร้อยเอสอ่ะ
โอ้ยเพิ่งล้างรถมาแม่งฝนตกเลยอ่ะเซ็งว่ะ
แม่งเอ้ยฝนตก
<laughs> แย่ว่ะ โอ้มาถึงก็เจอเลยครับ จอดเรียงกันเลยห้าร้อย อ่า สวยจัด สีแลมโบครับ นะครับเดินเข้ามาโอ้โหกดแอลกอฮอล์ก่อน โอ้โหโอ้ยโอ้ย <laughs> ดับ ว้าเชี่ย ห้าร้อยเอ็กซ์โคตรสวยเลยสีเนี้ย
แต่ ห้าร้อย เอ็กซ์ ไม่ใช่ Radial Mount ห้าร้อย เอ็กซ์ ไม่ใช่ Radial Mount
ไม่ใช่เออ
เป็นดิส เป็นดิสคู่แต่ไม่ใช่ Radial Mount
ดิสคู่แต่ไม่ใช่เดนมาแต่โช้ค upside down
แต่เป็น upside down
โอ้ยแต่สีนี้แม่งโคตรสวยเลย
สีมันออกแบบสไตล์แบบลุยๆมากเลย สีโคตรลุย
เนี้ยบมากอะคันสีเนี้ย นี่สิ่งสิ่งที่เปลี่ยนของตัวนี้มีอะไรมีแค่โช้คกับดิสคู่
มีโชว์โชว์กับดิสคู่ ดูแล้วยังยังไม่เห็นข้อแตกต่างที่ชัดเจนขนาดนั้น
อ๋ออันนี้ว้าวไว้ทำที่ชาร์จแบตแน่
ใช่ใช่อันนี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้เป็นยางนะเนี่ยเนี่ยอันนี้กดที่เป็นยางนะเนี่ย นี่เป็นยางมันไม่ใช่มันไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่พลาสติก
อะไรอะไร
เป็นยาง
ฮะ แดงดำแดงดำ ชิ้นนี้เอาเป็นดำเงาปกติ
ใช่ชิ้นนี้
อันเดิมมันเป็นดำด้านชิ้นเนี้ย
ใช่อันเดิมเป็นดำด้าน แล้วก็มี แล้วชิ้นนี้ก็มีลายด้วย
และนี่ครับ
มีสติ๊กเกอร์
โช้ค upside down ที่หลายๆคนถามหาแม่งแล้วเพิ่งมาปีนี้แล้วก็ดิสคู่โอ้โหแม่งมาตอกหน้ากันได้ชัดอะสำหรับคนที่ออกห้าร้อยเจ็ดสามไปอะ
ไอ้กูอ่ะกู
นี่ radial mount ด้วยโอ้โห ยังหล่อ
กูออกมารถกูออกรถมาปีเดียวอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกคนที่ออกรถเพิ่งได้หนึ่งเดือนสองเดือนแล้วตัวนี้เพิ่งมาเนี่ยไอ้เหี้ยจะรู้สึกยังไงกูอยากรู้นะกูออกรถได้ปีเดียวกูยังเจ็บใจเลย
อ่า อันนี้ก็ตัว F ครับ F มีทุกตัวครับ R F X อืม ดิฟคู่เอเดียนเมาส์ โอ้อันนี้ก็ พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่สามอา
<laughs> สาม อาร์ สาม อาร์ มันมันทำมากี่สีอะ ทำมา ฮะพี่เต้ย
ส่วนตัว R ตัว R ทำมาสามสี
อา ทำมาสามสี
สามสีก็มีสีดำด้านที่ดูไปอ่ะก็สีแดงแล้วก็สีเทา
ดำ ดำด้าง เทาแลมโบเหรอ
ไม่ใช่สีเทาแลมโบ และส่วนตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ย ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยยังไม่เห็นว่ามีสีอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆหลักๆคือเห็นตอนนี้เป็นสี
ไม่รู้ เนี่ยเออแต่เห็นแต่แท้สวยมากเลย
เขียวขี้ม้า
แต่งเต็มแล้วด้วย ว่า
ใส่ crash bar ใส่ไฟแบบเรียบร้อยเลยแล้วก็แบบ
พร้อมขี่พร้อมขี่อ๋อแล้วนี่นี่สิ่ง
พร้อมออกทริป
สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมยางด้วยครับยาง มันจะมันยางตัวนี้มันเป็นตัวที่ใส่ของ ห้าร้อย
F
F ตัวปีที่แล้วเนาะ
ใช่
เอามาใส่เหมือนกันหมดแล้ว พี่เต้พี่เต้ นะพี่เต้แล้ว
ว่า
ไอ้ที่แม่งเจ็บใจเจ็บใจนะไอ้แม่งออกมาให้พร้อมแม่ง แล้วก็เสือกเสือกแม่งราคาเท่าเดิม
ราคาเท่ากันเลยสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
เฮีย เฮ้ย
ราคาเท่ากันเลย
เฮ้ยสิ่งสิ่งสิ่งที่มันขาดในเจนที่แล้วที่มันไม่ให้มาเลยนะโช้ค upside down แล้วก็ดิสคู่ที่มันไม่ให้มาแล้วมันให้มาตอนนี้ตอนนี้ยังสิ่งที่ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันมันยังไม่ให้มันยังไม่ให้กันดีดมามันยังไม่ให้กันดีดมาเจนเนี่ยเจนนี้ก็ยังไม่มีกันดีดเหมือนเดิม
ยังไม่มีกันดีดในนี้เลยอะ
<laughs> ยังไม่ยังไม่มีเหมือนเดิม
แล้ว ที่เห็นภาพมาแวบๆที่หลุดมาจากงานมอเตอร์โชว์มันมีไอ้กันดีดตรงนี้มาพร้อมกับบางโซ่ไม่ใช่หรอ
เออ ไม่รู้มัน
เออมันให้กันดีดตรงนี้ขึ้นมาเอาวันนี้ดีดดีดดึงโซ่อะไรไหม
เออ เจนเจนใหม่ไม่ไม่ได้เพิ่มแล้วเพิ่มกันดีด <laughs> เจนใหม่ <laughs> กันดีดก็ยังไม่มีครับเจนนี้สำหรับคนที่คิดสงสัย
เมาแบบ
ยางนิ่มอ่ะ น่าจะดีแต่น่าจะดีกว่าตัวเดิมเขาทำไมใช้เอ้ยย้ายมาใช้ตัวนี้กันหมดเลย
ใช่เพราะปกติจะใช้เป็นดันลอปตัว ตัวเดียวกับตัวห้าร้อยเก่าๆเลย
ไม่ไม่สนใจเปลี่ยนนะท่อสวยนะ
แต่ท่อนี้ก็น่าสนอยู่นะเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ปกติอ่ะ
ฮะ
จะปกติจะเห็นท่อนี้ในห้าร้อยได้ก็ต่อเมื่อเอาของไอ้ตัวหกห้าศูนย์มาใส่แต่ตัวของหกห้าศูนย์มันเป็น สองจุดห้า แล้วอ่ะดิ
เอ้ยแต่แต่ตัวนี้มันทำมาให้มันเล็กลงอ่ะ
ไอ้นี่ตัวไฟดาว เออมาทำมาทั้งตัวนี้เล็กลงแล้วคอนี้เล็กลงแถมยึดอันนี้พอดีเป๊ะ
ตรงรุ่นตรงรุ่น
ยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เลยอันเนี้ย
โอ้ยแค่นั้นแม่งก็หมื่นกว่าแล้วอันนี้ก็ได้หมื่น
แค่หกห้าศูนย์ยังหมื่นกว่าอันนี้มันเท่าไหร่วะเนี่ย มันตั้งเนี่ยตรงนั้นเลย ฮะ ไอซี อ๋อมันลื่น
ชอบจริงอะหัวโช้คอะ
แค่นี้เห็นไหม
หล่อขึ้นเยอะเปลี่ยนมันเปลี่ยนหัวโช้คเป็นอย่างเงี้ย
ว่าใส่เสร็จ
ไม่ได้
แม่งหล่อขึ้นเยอะ
พี่จับงี้อ่ะเองไม่ต้องใส่เนี่ยอ่ะ
เนี่ยต้องถ่ายทั้งหมด
เออถ้าถ้าเราเราขับอยู่อะดูมุมขับอะดูแทบไม่ออกอะนะว่าหกห้าศูนย์หรือห้าร้อยถ้าไปดูตรงเบ้ากุญแจ
ใช่เพราะถ้าปิดถ้าปิดตัวนี้นะ
แล้วก็ตรงตรงขอบอะเออ
ถ้าปิดตัวเนี้ยเออ
ดูไม่ค่อยออกเลยยิ่งมืดๆนะ
สี่สิบเอ็ดมิลมันมัน
อันนี้ก็น่าจะปั๊มเดียวกับหกห้าศูนย์เลยครับ
มันเท่ากันกับห้าร้อยตัวเก่าไม่ใช่เหรอพี่
ฮะ
สี่สิบเอ็ดมิลอะ
ถ้าแกนน่ะถ้าแกนนะก็น่าจะใช่ดิถ้าแกนน่าจะใช่ถ้าเขาเอาตัวนี้ตัวนี้ไม่น่า
ใช่ไหมวะ ไม่รู้อ่ะ แต่
แผง
ไม่รู้
ผมเคยอ่านในสเปคชีตมันบอกว่าสี่สิบเอ็ด
คิดว่าแผงคอมันใช่แผงคอเดิมไหม
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยแผงโค้ไม่ไม่เดิม
แผงคอลายเดิมครับ
ไม่เดิม
เหรอ
ลายคล้ายๆเดิม
ใช่ลายลายเดิมแต่ว่าไอตัวรอบวงเนี้ยไม่เดิมละดูแล้วแม่งใหญ่กว่าเดิม
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เดิมแน่นอน
แม่งใหญ่
ผมไม่รู้ว่ากี่มิลนะ ไม่รู้เหมือนกัน
เดาว่าน่าจะเท่าหกห้าศูนย์นะ
อืม
แล้วก็ไอตัวนี้ก็อันใหม่ เฮ้ยเฮ้ยมันหมุนไม่ได้แล้วอะ ตัวนี้มันหมุนไม่ได้ปกติถ้าเป็นของเจนสามอะแม่งหมุนได้ตัวเนี้ยมันเป็นไอตัวบางๆเลย
เออ เออหมุนไม่ได้ว่ะ ใช่ใช่ โอ้โหถ้าแบบ
มันหมุนได้
ใส่กันสะบัดนะพี่เนาะโคตรหล่อ
เต็มเดี๋ยวคอยดูว่าของบิ๊กวิงระยองอ่ะเขาให้ของแต่งแม่งเยอะอยู่แล้ว
อ่า ใช่ใช่
เขาให้ของแต่งเยอะอยู่แล้วสังเกตดีๆว่าหกห้าศูนย์ที่ไปออกที่อื่นก็ออกที่ระยองระยองให้ของแต่งเยอะกว่า
อ่าใช่ ใช่ครับที่ระยองบอกไว้เลยครับว่าของแต่งนี่ จัดเต็มมากเลย
อ่ะเอาว่าอย่างไม่ใช่ว่าอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยดูดิท่อมาแล้ว
ขนาด
ท่อมาแล้ว
อันนี้เอามาวันแรกนะครับคนดูครับ ได้ท่อแล้วครับ
ท่อมาแล้ว
เนี่ยยังสวย
เลเซอร์นะครับ อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไทเทเนียมแท้หรือว่าน่าจะของแท้แล้วพี่เนาะ
น่าจะเป็นไทเทเนียมแท้นะเพราะว่า
เฮ้ย ฟูปะ
ใช่ใช่ครับใช่
ของของของบิ๊กเนี่ยออกไทเทเนียมแท้หมดเลย
มันได้ทำฟูไหมเนี่ย
ดูดิครับ
ไม่ไม่ฟูนะครับ
ไม่ฟูเหรอ
ไม่ฟูเนี่ยมันจะมีพวกพับ
แท้นะครับ
อ๋อ
เลยเนี่ย
นึกว่าแม่งตัดฟูไปเลย โหดเกินนะตัดฟูอะ
รถเพิ่งมาวันแรกจับยัดท่อใส่แล้วครับสุดมาก
แล้วเป็นท่อที่ใส่กับห้าร้อยเลย
อ่าใช่
ทั้งยึดท่อทั้งขนาดทั้งไซส์เข้ากันดิ
เดี๋ยวดูด้านหลังอ่ะเห็นไหม ดูดิครับ
อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เครื่องตัดหญ้านะครับ
อะไรรุ่นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะอันนี้รุ่นอะไร
อันนี้รุ่นอะไรครับเนี่ย
รุ่นรุ่นรุ่นอะไรเนี่ย
Honda จี
Honda จี
เอ็กซ์
เอ็กซ์ สามห้า
สามห้านี่
เจโด
สามห้านี่ไม่ใช่ซีซีนะสามห้าแรงม้าหรือเปล่า
เออสามห้าแรงม้าหรือเปล่า
โอ้โห
เออเจ๋วอ่ะเออเจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ใคร ใครขโมยจักรยานที่บ้านยายมามาวางวะเนี่ย
เอามาใส่เครื่อง
อุ้ยอุ้ยดูดูดูความ
ตัดหญ้าเนาะ
ความเก่าของเบาะ
แตกลายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ความเก่าอันเนี้ยไฮไลท์
ไฮไลท์
เขาทำไฮไลท์มา
โคตรเจ๋วอ่ะ
ดูในความมา ใครเอาตะแกรงปิ้งปลามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
อ่ะพี่ เอาไปขับแก๊ปพอดีเลยกระเป๋าแก๊ปวางตรงเนี้ย
เออ
เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เวลาสตาร์ทก็อย่างนี้เนาะ
เอาเรื่องว่ะ
ตึ๊ดตึ๊ด เอาไปขับแก๊ปสบายเลย
อันตกตกลงตกลงเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ต้องมีทะเบียนด้วย
อ่าใช่
ดูดิไม่ต้องมีทะเบียนเลย
เออ
เดี๋ยวก่อนนะพี่เต้ย
ว่า
แล้วมันจะเติมคันเร่งไงอ่ะ
อันนี้อันนี้วางอันนี้วาง
อ๋อ
เติมคัน
กระเป๋า
นี่เหรอ
เร่งนี่เหรอ
ก็ได้
อ๋อนี่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เกียร์ว่ะเฮ้ยเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้คันเร่ง
คันเร่งนี้อันนี้อันนี้
เออ
มันไม่มันไม่มีเกียร์
เบรก
ไม่มีอ๋อเหมือนอีต็อกไงเหมือนรถอีต็อกอ่ะ
อ๋อ
มันไม่มันไม่ใช่
เออไอที่ผ่อนคลายไง มันไม่มีคันเร่งไงเลยต็อกแบบว่าตั้งแบบเนี้ย
อันนี้เขาเอาเอากระเป๋าวางไปยังได้เนี่ยขับแก๊ปเนี่ย
แจ๋วอ่ะ
เอากระเป๋าใบเล็กวางด้านหน้ากระเป๋าใบใหญ่วาง
อ่ากระเป๋าใหญ่วางวางด้านหลัง เออแล้วเบรกดูดิเบรกโคตรเท่ว่ะ
นะ
ดูดิเบรกเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
อย่างเดียวกับสมัยสงครามโลกเลย
อืมมันเหมือน รถรถจากจักรยานสมัยสงครามโลก
ฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เบรกเบรกนี่เบรกหลัง
เนี่ย
อืมเบรกหลังตัวนั้นเบรกหลัง อันนี้เบรกหน้า เนี่ยมันมันมีล็อกให้อยู่ดูดิ เอาเลยเปิดเลย โหเจ๋วเจ๋ว แม่งโคตรเฟี้ยวเลยโคตรเฟี้ยวอ่ะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่
ไอพี่เต้อ่ะ
เฮ้ยมันดูห้าร้อยไม่ใช่เหรอเนี่ยมันดู
อ๋ออ๋อ
เออมาดูอะไรครับเนี่ย
อ๋อ
มาดูห้าร้อยนะครับเนี่ย
ไฮไลท์ไฮไลท์ อันนี้อันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อกระดิ่ง วันนี้เราก็ไม่ได้มาทำอะไรมากนะครับ มาดูเจ้าห้าร้อย gen ใหม่ครับมาดู Upside down กับจิโก้แหละครับแล้วก็เรเดียนเมาส์ มาดูแค่นี้ครับแล้วก็จะกลับกันครับ ถ้าสำหรับคนที่ดูแล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ